สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันกับช่อง Learning Everything Kids กันนะคะเด็กๆ วันนี้เราจะมา ดูกันว่านักเรียนที่ดีเป็นยังไงนะ เด็กๆ คะ เด็กๆ ต้องเชื่อฟังคุณครู คุณครูเป็นผู้อบรมสั่งสอนเรา เพราะฉะนั้น เราต้องฟัง เพราะคุณครูเขามีแต่แบบ ความ เหมือนสั่งสอนเราในทางที่ดีอะค่ะ ถัดมาตั้งใจเรียน เด็กๆต้องตั้งใจเรียนเวลาที่คุณครูสอนนะคะ ไม่ว่าจะเจอคุณครูนอกโรงเรียน เด็กๆก็จะต้องแบบเหมือน เคารพในตัวคุณครูอะค่ะ เพราะว่าคุณครูก็คือคุณครูที่อบรมสั่งสอนเรานั่นเอง ไม่วิ่งเล่นในห้องเรียน เพราะอะไร เด็กๆก็จะลื่นแล้วก็ชนเพื่อนในห้องได้ แล้วก็บาดเจ็บ เจ็บแขน เจ็บขากันได้นะคะ แล้วก็ชนโต๊ะ ชนเก้าอี้อีก เพราะฉะนั้นไม่วิ่งเล่นดีกว่าค่ะ ถัดมา รักษาความสะอาด เห็นไหม เด็กๆก็จะต้องกวาดพื้น ถูพื้นกันเอง เพราะว่าห้องเรียนก็คือห้องของเราที่เราใช้ทั้งปีเลยค่ะ เด็กๆก็ต้องรักษาความสะอาดอย่างดีนะคะ ไม่รับประทานอาหารในห้องเรียน เด็กๆเคยกันหรือเปล่านะ ไม่ควรทำเลยค่ะ เพราะอะไร ห้องเรียนก็คือห้องที่เราใช้เรียนหนังสือ ไม่ใช่ห้องรับประทานอาหาร ไม่ใช่โรงอาหารนั่นเอง แต่งกายเรียบร้อย เด็กๆก็จะต้องแต่งชุดนักเรียนให้เรียบร้อย ติดกระดุมให้เรียบร้อย มีโบ หรือมีรองเท้า มีเสื้อเข้าในกางเกงให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆต้องพูดคำว่าครับ ค่ะ ให้เป็นนิสัยเลยนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอโทษครับ ขอโทษค่ะ ถ้าเด็กๆพูดเพราะผู้ใหญ่เขาก็จะรักเรา เราต้องมีหางเสียงนะคะ ถัดมาเราต้องรู้จักหน้าที่ค่ะ หน้าที่คืออะไรล่ะ อ้าว ก็คือเด็กอะ เด็กก็ยังเป็นเด็กที่แบบต้องเรียนหนังสือ หน้าที่ของเราก็คือเรียนหนังสือ ตั้งใจเรียน ตั้งใจทำการบ้าน ค่ะ ไม่ทะเลาะกัน ทำไมล่ะ ทำไมเราถึงทะเลาะกันไม่ได้ ทะเลาะกันเราก็จะเจ็บไง ไม่ควรอย่างยิ่งเลยนะคะ มันอันตรายนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆไปต่อยตา ตาบอดทำไง ดวงตาเรามีแค่สองคู่ สองข้าง เท่านั้นนะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ